สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะพามาชมแมวน้อยหลับ ในกระถางกุหลาบค่ะ ช่วงกลางวันอย่างเงี้ยเขาจะง่วงนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศครึ้มมากค่ะเพื่อนๆ อ่ะเราไปชมกันเลยค่ะ นี่สโนว์นะคะ อ้าวตื่นละ ขาวจั๊วะเลยค่ะ เนี่ย หนูสโนไวท์นะคะ มาแอบหลับที่กระถางกุหลาบ หลับหลับจริงๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้แกล้งหลับนะคะ สวัสดีวันพฤหัสค่ะ ดูหน้าเขาสิคะเนี่ยเพื่อนๆหน้าตีไหมคะ เนี่ย ตัวอื่นเขายังไม่หลับนะเขาวิ่งแต่สโนว์แอบมาหลับที่ต้นกุหลาบนะคะ เนาะ ขนาดถ่ายใกล้ๆยังไม่ตื่นนะคะเพื่อนๆแสดงว่าง่วงจริงๆค่ะ ระหว่างเขาหลับเราแอบไปดูต้นมะลินี่ก่อนนะ มะลิบานสวยๆค่ะไปดูกันเลยค่ะ นี่ช่อตูมค่ะ ตูมเยอะนะคะ ขนาด แมวจอมซนนะคะมาขย่ม เนี่ยค่ะ โอ้ช่อนี้จะร่วงแล้วค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้ยัง มองเห็นยังอยู่สวยอยู่เลยค่ะ อีกช่อหนึ่งค่ะนี่สวยค่ะไม่รู้แมลงอะไรไม่รู้ค่ะ เนี่ย มาเกาะนะคะตั้งแต่เช้าแล้วค่ะเนี่ย ไม่รู้ตัวอะไรค่ะเพื่อนๆเนี่ยสวยค่ะน่ารักดอกนี้นะคะ เนี่ยมาดูช่อตูมค่ะนี่ อันนี้คือเตรียมจะบานแล้วนะคะ หอมค่ะ แต่ว่าแมวจอมซนนะคะคอยจะแบบ มาแบบขย่มต้นเขาค่ะเนี่ยพี่ลินก็เลยเอา ดินแบบ ขุดดินนะคะแบบว่าถมให้สูงอะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะต้นเขาค่ะ คือต้นใหญ่มากแต่เด็กๆซนนะคะเนี่ยกิ่งหักไปเลยค่ะเนี่ย ซนนะคะจะโดนตีเขาให้ โน่นมะลิร่วงช่อหนึ่งค่ะตรงนู้น เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บมาดีกว่า นะคะเดี๋ยวเราแอบไปดูแมวอีก เขายังไม่ตื่นนะคะเพื่อนๆยังนอนอยู่ค่ะ เดี๋ยวชมว่านงาช้างนิดนึงนะคะเนี่ย ยังสวยอยู่ค่ะไม่ได้ชมนานละ เนี่ย เอามาแอบไว้ตรงนี้นะคะ ชมอีกรอบหนึ่งสวยมากเลยมะลิวันนี้นะคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวเรา ไปชมแมว ดูดูค่ะ มาคราวนี้ทำไมนอนหงายท้องประงางแล้วนะคะ โอ้ยใส่ง่วงจัดเลยค่ะ <laughs> ถ่ายใกล้ๆยังไม่ตื่นนะคะแสดงว่าหลับง่วงจริงอ้าว เอาขยับละขยับละ น่าตีเนาะ แอบมาหลับตรงกระถางต้นไม้นี่เอง โอเคค่ะ กวนละ นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะ